บิ๊กซีบิ๊กเซอร์วิส
สวัสดีค่ะ พบกับ IT 24 ชั่วโมงเพื่อการใช้เทคโนโลยีอย่างเข้าใจ ในบรรดาภัยออนไลน์ทั้งหลาย phishing ที่คนร้ายมักจะทำเป็นเว็บปลอมเช่นเป็นสถาบันการเงินแล้วก็หลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลต่างๆ ลงไปตามจริงด้วยหลงเชื่อว่านี่แหละคือหน้าเว็บของจริง ทั้งข้อมูลส่วนตัว username password ข้อมูลการเงินและอื่นๆ เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ ถือเป็นภัยที่อันตรายมากๆ ล่าสุดก็เพิ่งมีการระบาดอีกแล้วค่ะ เลยจะขอออกมาเตือนกันให้ระวังกันสักหน่อยนะคะสำหรับการ phishing ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็เป็นการส่งอีเมลมาหลอกว่าเป็นของธนาคาร ซึ่งมีบริการธนาคารออนไลน์ โดยเขาหลอกว่าบัญชีผู้ใช้บริการธนาคารออนไลน์จะถูกระงับการใช้งาน แต่ถ้าหากต้องการให้ใช้งานได้ปกติ จะต้องทำการ reactivate โดยคลิกไปตามลิงก์ที่ให้มาถ้าหากใครคลิกไปตามที่เขาหลอกมาแล้วก็จะเปิดหน้าเว็บใหม่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นหน้าที่พยายามทำหน้าตาเลียนแบบหน้าเว็บจริงของธนาคารนั้นๆ โดยมีช่องให้กรอก username และใส่ password ความอันตรายอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าหลงเชื่อกรอกข้อมูลจริงแล้วคลิก next ผู้ร้ายก็ได้ข้อมูลสำคัญไป อย่างกรณีนี้คือได้ username และ password ไปเลย และอาจจะนำไปทำมิดีมิร้าย หรือไปใช้ทำธุรกรรมการเงินก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเรามีบัญชี e-banking อยู่กับธนาคารนั้นจริงๆ ก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยค่ะ เพราะคนร้ายก็จะเอารหัสผ่านของเราไปล็อกอินเข้าใช้งานบัญชี e-banking ของจริงของเหยื่อได้ แต่ถ้าหากไม่มีบัญชีธนาคารนั้นๆ คนร้ายก็ยังสามารถนำ username password ไปใช้กับบริการอื่นๆ เช่น Social Network อีเมลก็ได้เช่นกัน เพราะหลายๆ คนก็ใช้ username password เหมือนๆกันในหลายๆ บริการจริงไหมคะ ถ้าหากรู้ตัวว่าเผลอโดนหลอกเข้าแล้ว ก็ควรรีบติดต่อธนาคารเพื่อขอเปลี่ยน password ใหม่ หรืออายัดบัญชีซะก่อนที่คนร้ายจะทำอะไรกับบัญชีของเรานะคะ แล้วจะทำยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของบรรดาเหล่าที่มาหลอก phishing ทั้งหลาย ขั้นแรกต้องตั้งสติก่อนเลยค่ะ ดูว่าเรามีบัญชีธนาคารที่ว่ามาหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราได้รับอีเมล ทั้งที่ไม่ได้เปิดบัญชีกับธนาคารนั้นเลย ก็คิดไว้เสมอเลยนะคะว่าอาจจะเป็น phishing และก็ไม่มีธนาคารใดที่จะสอบถามข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลบัญชี และรหัสผ่านของเราผ่านทางอีเมลนะคะ ถ้าจะทำธุรกรรมการเงินออนไลน์ก็ควรพิมพ์ URL เข้าเว็บไซต์ธนาคารด้วยตัวเอง อย่าไปเชื่อลิงก์ที่ให้ผ่านทางอีเมลเป็นต้นค่ะ ยังมีวิธีป้องกันเพิ่มเติมอีกหลายข้อนะคะ ไปอ่านต่อกันได้ที่เว็บไซต์ it24hrs.com ค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายกันด้วยผลโพลที่ mytreespace.com ร่วมกับ IT 24 ชั่วโมงนะคะ กับโพล Insight ชาว IT ผลโพลสัปดาห์นี้ได้เผยออกมาแล้วค่ะ กับคำถามที่ว่าคิดอย่างไรกับ Facebook Timeline ก็ปรากฏว่าผู้ที่มาโหวตผ่านทางเว็บไซต์ mytreespace.com ส่วนใหญ่มองว่าก็หน้าตาเหมือนกับ High Five เลยล่ะค่ะ สัปดาห์หน้ายังมีผลโพลอื่นๆมาเฉลยกันนะคะ แต่ระหว่างนี้ก็ไปร่วมโหวตกันได้ค่ะที่ mytreespace.com สวัสดีค่ะ